สวัสดีครับให้บริการเสกบ้านแล้วครับผม เดิมทีเปิดปิดฝืดแล้วก็ลูกล้อตกรางนะครับ เวลานี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับ เช่นเคยเลยนิ้วก้อยนะครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นตามนี้ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเลยครับ อุปกรณ์รับประกันให้10 ปีด้วยนะครับ ร้อนจริงๆวันนี้ นิ้วก้อยดึงนะ นิ้วก้อยดันนะ นิ้วก้อยดึงเลย นิ้วก้อยอีกทีครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ